อีกไม่กี่วันเราก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วมีน้องตัวต่อทิฟฟานี่น้องไมค์น้องฮี
ครับ ครับ
นะครับ
ประธานโทษนะ
ถ้าขึ้นรถอยากจะเย็นต้องเปิดแอร์ แต่ถ้าอยากจะรักคนแก่ต้องเปิดใจเห็นไหม
เปิดโลงยังไม่ได้เลยประธาน
เมื่อเพื่อนฝ่ายค้อนท่านขอเพลงรักอันตรายก็จะร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่ง
จะเอาท่อนบนหรือท่อนล่างครับ
จริงๆความรักที่มันอันตรายเนี่ยมันจะอันตรายอยู่ที่ท่อนล่างครับ
ประธานหล่อจังเลย อันนี้ถ้าอมหัวประธานได้คงอมหัวท่านประธานไปแล้วครับ เห็นว่าช่วงหลังเนี่ยมาร์กหน้าตึงวัน
ยังไม่หยุดอีกนะฮะ
ถ้าท่านเมื่อยผมว่าท่านนั่งก่อนดีกว่านะครับ
ถีบไปทั้งไม่เห็นแบบนี้แหละครับ มันนอกเรื่องแล้วมันไม่เข้าเรื่องเลยนะครับท่านครับ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ ขอเปิดประชุมนะครับวันนี้ถือว่า เป็นวันที่อยู่ในบรรยากาศแห่งความรักนะครับบางคนบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก และอีก 3-4 วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์ หน้าตาหลายท่านก็ดูสดชื่นนะครับเพราะเพิ่งไปหย่ามานะ วันแห่งความรักเนี่ย เราพบว่า ข้อมูลของคนที่จดทะเบียนสมรสกับคนที่จดทะเบียนหย่านี่ใกล้เคียงกันนะครับท่านสมาชิกครับ แสดงว่า คนเรานั้นรักกันได้ก็ชังกันได้ นะรักกันแล้วทำอย่างไรที่จะให้รักนั้นมีความยั่งยืนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญท่านสมชายยกมือมีเรื่องหารืออะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับมีเรื่องหารือผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดนะท่านประธานนะ
ครับ จากหนองฮีน้อยหรือหนองฮีใหญ่ครับ
ผม หนองฮีใหญ่แน่นอนอยู่แล้วท่านประธาน อีกไม่กี่วันเราก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วบรรยากาศวันนี้ท่านประธานที่เคารพผมมีความ สุขมากมีน้องตัวต่อทิฟฟานี่น้องไมค์น้องฮี
ครับ ครับ
นะครับ
ประธานโทษนะ
อะไรนะ
น้องไมค์เมโลดี้
อ๋อไมค์เมโลดี้ขออภัยนะฮะ แล้วก็ โอ้โหฮือฮากันใหญ่นะฮะแล้วที่สำคัญนะศิลปินในดวงใจผมท่านประธานครับ
ครับ
อยากขอฟังเสียง น้องเดียวสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ทรงเกียรติจากนครศรีธรรมราชครับปรบมือต้อนรับน้องเดียวครับ
ครับ ต้อนรับน้องเดียวด้วยนะครับ
เมื่อเพื่อนฝ่ายค้อนท่านขอเพลงรักอันตรายก็จะร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่ง ครับ
จะเอาท่อนบนหรือท่อนล่างครับ
จริงๆความรักที่มันอันตรายเนี่ยมันจะอันตรายอยู่ที่ท่อนล่างครับ ล่างครับ เสียดายนางพี่จนน้องห่างรักจางจากจร ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ หนังน้องเดียวนะครับเป็นทั้งศิลปินนักร้องเป็นทั้ง นายหนังตะลุง
ครับ
นะฮะก็ขอต้อนรับด้วยนะครับท่านสมภาคท่านยกมือเนี่ยจะหารือหรือประท้วงหรือมีเรื่องอะไรครับ
พูดจบแล้ว
ยอหัตถาวันทากราบนบ ท่านประธานที่เคารพ การเปิดประชุมสภาในช่วงสมัยของความฮักอย่างนี้
อันนี้เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องครับ
ที่ผมจะเข้าเรื่องคือช่วงหลังเนี่ย ผมทราบมาว่าหลังจากการประชุมสภาออกอากาศไปทั่วประเทศทางช่องไทยรัฐทีวี ก็มี FC หลายท่านครับ พูดมาเกี่ยวกับเรื่องของความฮักมากมาย แล้วไม่ได้อู้ถึงสมาชิกท่านอื่นเลย พูดถึงแต่ท่านประธานสภา
พูดถึงเรื่องอะไรครับ
ก็มีครับการประชุมสภาแทนที่จะมาชื่นชมว่าแต่ละท่านนั้นอภิปรายได้ตรงประเด็นได้สมประเด็นได้องค์ประกอบครบถ้วนทำให้สภานั้นเดินทางไปข้างหน้าทำให้ประเทศชาติพัฒนาขึ้น กลับมา ชื่นชมแต่ท่านประธานและ FC ต่างๆพูดมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ประธานหล่อจังเลย
ท่านสมภาคครับ เรื่องนี้ผมพยายามจะแก้ไขอยู่นะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
มันต้องใช้เวลาแล้วครับสอบถามไปแล้วเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยมาร์กหน้าตึงวัน
ท่านสมภาคครับ เห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับผมก็เลยอนุญาตให้พูดเรื่องไร้สาระได้บ้างนะครับ
แต่ท่านประธาน
ครับ
มันจะไร้สาระบ่ได้ เพราะวันเนี้ย ผมประหอไปตั้งปุ้น นอกจากหนังน้องเดียวแล้วก็มาติดใจที่น้องตัวต่อ
ไปติดใจตัวต่อแล้วไม่ระวังตัวแตนบ้างเลยครับ มีผู้ประท้วง
ผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีนะครับ ฝ่ายรัฐบาลพูดไม่ตรงประเด็น ถ้ามาอยู่ข้างๆผมท่านจะได้กระเด็นนะครับ คือถีบไปทั้งไม่เห็นแบบนี้แหละครับ มันนอกเรื่องแล้วมันไม่เข้าเรื่องเลยนะครับท่านครับ มันไร้สาระจักนักเลย คือมันเป็นจังสี่ครับผมเป็นตัวแทนของคนไต้ อันสิมาวาว
ตัวแทนคนใต้ทำไมเสียงออกอีสานอย่างเงี้ย
อันผมไปมีเมียอยู่อีสานก็เลยวาวได้อยู่ครับมันติดเสื้อกันครับมันติดเสื้อ
อ๋อ
คือผมอยากจะฝากไปทางด้านคณะรัฐบาล นะครับในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงประมาณ 3-4 วันนี้นะฮะ กับการที่จะมอบดอกไม้นะครับ สำหรับคู่รักอื่นๆมอบดอกไม้ให้ได้ดอกกุหลาบให้ได้แต่สำหรับฝ่ายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่เป็นห่วงรัฐบาลหรือมีความรักต่อรัฐบาลการทำงานของรัฐบาลเนี่ยอย่ามอบดอกไม้ ถ้ามอบได้ดอกเดียว
ดอกอะไรครับ
อย่าไปรวบรวม รวบรวมแล้วมันจะกลายเป็นช่อ ผมไม่อยากให้เกิดการช่อ พอหลายดอกมันจะช่อกันไปมากกว่านี้ประเทศชาติมันจะเกิดความเดือดร้อน เข้าใจไหมครับท่าน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจนะครับ
ครับ
เข้าใจแล้วเข้าคุกด้วยนะครับ
เข้าใจอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวท่านทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยท่านรองนายกเนี่ยท่านตำแหน่งใหญ่กว่ารัฐมนตรีนะครับต้องอนุญาตท่านก่อนนะ
กับเรียนท่านประธานฮะ ท่านประธานฮะผมต้องขอบคุณน้องเดียว ที่กรุณาขึ้นมาประท้วงรัฐมนตรีผม
ครับ
จริงๆเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากซึ่งไม่ใช่เฉพาะน้องเดียวครับที่รำคาญผมก็รำคาญครับ แล้วน้องเดียวอยู่ตรงข้ามตั้งไกลยังรำคาญแล้วผมนั่งติดกันจะไม่รำคาญได้ไงท่านประธาน แล้วเนี่ยผมว่าจะไม่ประท้วงแล้วกรณีที่ชื่นชมท่านประธานจะดีอย่างงู้นหล่ออย่างนั้นน่ารักอย่างนี้หอมอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนี้เขาไม่เรียกเลียนะครับท่านประธาน
เขาเรียกอะไรอะครับ
แถวบ้านเขาเรียกอมแล้วครับท่านประธาน
โอ้มิดเลยนะครับ
อันนี้ถ้าอมหัวประธานได้คงอมหัวท่านประธานไปแล้วครับ ในสังคมบ้านเราเนี่ยที่มันมีเป็นช่ออย่างที่คุณเดียวบอกเนี่ย เป็นเพราะว่ามันเอาอกเอาใจกันแบบนี้รู้ว่าตัวเองจะได้ผลประโยชน์อะไร ก็เลยเอาแต่ละดอกแต่ละดอกรวมเป็นช่อถ้าเรียกเต็มๆเขาเรียกว่าช่อฉนท่านประธาน
ครับ
เอาละครับหมดเวลาผมนั่งเลยละครับ
สงสัยแอร์สภาจะหนาวอะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมนั้นอยากจะนั่งลงใจจะขาด
ไม่มีใครห้ามเลยนะครับ อยากให้รีบนั่งด้วยครับ
แต่ว่าผมเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมือง ผมเป็นเรื่องความฮักในใกล้ๆวันวาเลนไทน์
เวลาร้องไห้อยากให้มีเหตุผลมากกว่านี้หน่อยนะ
ครับผมห่วงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะออกนอกลู่นอกทางเกี่ยวกับเรื่องความฮักเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นห่วงเยาวชนคนรุ่นใหม่ในวันวาเลนไทน์
ท่านเอกประท้วงแล้วล่ะครับ
ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คนะครับผมเอกเชิดพงษ์ดาราชนะครับ ผมว่าเราเสียเวลาออกอากาศกันมามากแล้วนะฮะ ผมจะพาเข้าเรื่องกันสักทีแล้วครับ
หมายความว่าผมต้องนั่ง
ยังไม่หยุดอีกนะฮะ
ถ้าท่านเมื่อยผมว่าท่านนั่งก่อนดีกว่านะครับ
จะชวนอย่างนี้ครับเนื่องในเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยนะฮะผมอยากจะเชิญชวนสภาทอล์คของเราเนี่ยมารักกันดีกว่าครับ ฝ่ายค้อนกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะฮะเราค้อนกันมาก็เยอะแล้วนะครับเรามีอะไรก็แย้งกันมาเยอะแล้วเรามารักกันมากลมเกลียวกันบ้าง ชมบ้างเนี่ยอย่างสาวสวยสองท่านเนี่ยเอาจริงๆนะฮะถึงจะเป็นฝ่ายค้อนเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่ารัก และชื่นชมครับผมอยากให้ทั้งสภาเนี่ยนะฮะโกนหัวให้หัวโล้นทั้งหมดเลยครับ
ทำไมอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าทั้งสภาเนี่ยหัวโล้นหมดน้องตัวต่อกับน้องไม้จะได้มีผมแค่คนเดียวไงครับ
มันต้องลงทุนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันต้องอย่างนั้นครับ ถึงแม้ท่านอาจารย์สมภาคจะเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกันนะครับ
ครับ
ท่านหยุดชมประธานก่อนนะฮะ
ประธานครับเรื่องเราเนี่ยมันเป็นเรื่องความฮัก ผมจะได้ผมว่าฮักท่านประธาน
ท่านประธานนิดเดียวฮะ
ครับเข้าใจแล้วครับมีท่านสมชายประท้วงฮะ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีร้อยเอ็ดประท้วงท่านประธานเนี่ยฮะ ไม่บังคับควบคุมการประชุมสภาให้มันเรียบร้อย ท่านสมภาคครับ
ครับ
นั่งลงเถอะครับผมจะได้ยืนขึ้นไว้อะไร
ท่านสมภาคครับ
แต่ผมขอยืนยัน ว่าผมฮักท่านประธาน
เห็นไหม ครับ
Miss you Miss you
อ๋อขอบคุณมากครับที่ลงไปได้ฮะ ท่านบัญญัติสุวรรณแว่นทอง ประท้วงครับ
เนื่องจากท่านสมเพศเนี่ย
ท่านสมภาคครับท่านสมภาคครับ
ไม่รู้ผมยิ่งฟังผมยิ่งสมเพศนะครับ วันวาเลนไทน์หรือว่าจะเป็นวันเผาศพก็ไม่รู้นะครับท่าน ปีนี้ถ้าดอกกุหลาบแพงกว่ายางพาราผมจะไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ จะต้องมีการประท้วงเกิดขึ้นนะครับ เพราะยางพาราใช้มากกว่าดอกกุหลาบนะครับ อย่าลืมว่าการผลิตถุงยางอนามัยแต่ละปีในวันวาเลนไทน์ ถูกไหมครับท่านครับ ใช้เยอะมากครับ โดยเฉพาะผมเนี่ยเดือนหนึ่ง8 ลังนะครับ
ทำไมจะมากขนาดนั้นล่ะครับ
แล้วผมต้องใส่หลายชั้นนะครับให้มันหนาขึ้นนะฮะ นะครับ
บ้านโดนเอาที่จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะ
ครับ
สภาทอล์ค